ของภาคกระถินเป็นลำดับสึกต่อไปซึ่งวันนี้สถาญาตโยมชาวไทยชาวเวียดนามชาวกัมพูชาชาวพม,มา่าได้รวมๆกันนะเป็นกระถินชัมน,นะีทางไทยก็มีคุณโยมสันติประธาได้มาทอดกระถินมุนะวัดมหาธรรมรักิตาเจดีย์แห่งนี้ท่านก็จะขอ,อกล่าวอนุโมทนากถาเพียงเล็กน้อยเป็นแบบศึกต่อไประเท่านคนอยู่ได้ก็บบาวยอยู่รับทุกอยู่ได้เลยสุดหรอกเนาะ ဒိန္တဘုရင်ကဘဝိယကတိုင်းတဲ့နေကြာကုံတော်30တော့ရဟန္တာတွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့မျက်စွာပြှန့်ပြူတယ်နော်30တော့ရဟန္တာတွေကကိုဒနာမင်းကြီးရဲ့ဖအေးသူမအေးွယ်ဖြစ်တဲ့ညီတော်တော်တွေကအဲဒီမျက်စွာပြားเนี่ยတွေ့တဲ့ကာပြက်ပြယဆိုင်ဓမ္မ เตาอริยธรรมกถาติลกกตันต so so ันตะวะเตียาโตริณายะလေမြတ်စွာဘုရားတေသလီဘဟောတဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားရှင်ထမအိဟိဘိက္ခုခေါ်ခံတိုက်တဲ့ရဟန်းတော်တွေပါပဲအဲဒီရဟန်းတော်တွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကခုပြုတယ်ဥုညင်းရဲ့အကြောင်းကိုပြီးတော့ပြောပါမယ်။ဒါသံဃိတ္တိဒေစုံအရိယအခါကတိ္တံကောပารົບဘဒ္ဒဝခိ30ရုပ်ທີ່ได้ฟัง ธรรมะแล้วเกิดศรัทธาแล้วก็บวชในทระศาสนาหลังจากนั้นก็มีเหตุปัจจัยขึงการอยู่จำพรรษาแล้วนะก่อนมาเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจา้ามีการเดินทางมากว่าจะมาถึงก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงอนุญ,ญาตนะรับ้ากธิินตั้งแต่ประธานเป็นต้นมา ไอ้ยะหันตโรธิกะตัพพีอริยิกะอารงสง์โต30ตัวยะหันตโรธิอบูรณังต้อยามาฤจะติโต๊ะมาเวอริยเกกขุเปน60ฤจะติกาวิสุทัง30รูปนั้นท่านเป็นพระที่อยู่ในป่าแล้วก็ถือตุดง13ข้อเป็นวัดตัพพีเปญนะปาฏิกะอารงสง์โต30ตัวยะหันตโรธิกะ เวนิปัสดูดินอแวรังส่งท่านตะเตรตอเหมมานี่เพื่อส่งท่านตะเป็นนิปัสดูดินหมดแล้วชอบดีเลยเจ้าพระทั้ง30รูปนั้นมันอยู่ในป่าเป็นวัดแล้วก็ถือการถือบิณฑบาตเป็นวัดดาเวปันตุลิกาก็เวลงสงก็ต้องได้ต่อยหันทอริดีปันตุบุตนนั้นก็ไปท่องดูดินตนนั้นก็ไปท่องดีเลยท่องแก และทั้ง3ามรูปนั้นก็ยังถือผ้าสามผืนเป็นวัดซึ่งเป็นผ้าบางสุุจีวร่ดีสิบริกาตงนต้องเนี่ยเรงตวย่าดีดีตงานต้องเก็บว้เขนีกเรื่องตงงมัวกูอนี้ทีสรงเานก็วุยงาเลยต้องเก็บตัวตงานไวุยงดเลยทั้งสามสรูปนั้นก็ถือผ้าสามผืนเป็นวัดเช่นเดียวกัน ကဲစကားအဟုန်ကﾞစမໃຊ້တဝရဘုန်းနေတယ်ပြေပတုပြည့်ဆောက်တည်တယ်ပတုပလူဘူလင်းတူတယ်ဆောက်တည်တယ်ပြီးတော့တိသိပရိဒူတယ်ကိုဆောက်တည်တယ်အဲယဟန်တော်တွေကညံဆောက်ခရားပုပ်ပါခြေပြုဆိုလဲအစီအကြောင်းရှိပါတယ်ဒီယဟန်တော်တွေကအတိတ်တွေဘဝတုန်းကသင်္ကန်းခြူပြည့်ဘူတယ်တိသိပရိသင်္ကန်းတွေကိုခြူပြည့်မှုကြာအိဟိဘေကူဆိုလဲ เดังนั้นเรื่ไงเนี่ยเองเอฮิเบกเอจเมายาดดังนั้นเนี่ยยาติปีดอไม่สอบใจเอฮิเบกขอกทางใดเด็แต่ฮันดอดีจีเดี๋ยวสอบอเนาะก่อนทั้งหมดทั้งมวลเป็นพระที่ถือธุดงตั้งแต่อติจิฤกษริย์ผู้ดงพิณปาติกาัตริ์ธุดงอรัญญาคษัตริย์ธุดงถือธุดงเป็นวัดนะอย่างไม่พอในอดีตชาติพระภิกษุทั้งสามรูปนี้ได้เคยถวายผ้าไตจีวรและกปราชญ์พระนิพพานพระนั้นเมื่อได้ฟังธรรมจากหลวงปสมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว คือศรัทธาร่วมไสของบวชนะผ้าตรายจีวรก็จะสําเร็จเป็นบุญฤทธิ์พุทธองค์ก็บวชให้ด้วยพวกเอที่เรียกว่าเอภิกขุนั่นเองโดยอานิสงส์ที่คือได้ถวายผ้าตรายจีวรมาในอดีตชาติพระเจรหมเตียรတော်นี่ก็นายาเตียรတော်ได้ตอแล้วมานี้ปุรุษเตียรจัญญีได้อ้าทุ่งนี้ได้ปกโกฏิจีบเนาะตะนี้ตนัยเมศวรก็เมศวรพระองค์คู่เจรในสันดานริก็ปิ๊งจะดาริก็เลย ရသော်ခียนသရံတုံးကောက်တာဝတိပြီးမှတရင်တုံးနေတယ်သူတို့တရင်တုံးကပါဝေယကတိုင်းမှနေတယ်ပါဝေယကနဲ့တိုင်းနဲ့တာဝတိပြီးနဲ့အတော်လူလူနာပေါင်းများစွာဝေးတယ်ဝါစုကန်ဒီမှသူတို့ဇာဏဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကဘုရားစင်တာမှဘုရားရှင်ရဲ့ဝါစုမဲဆိုတဲ့ဇာဏနဲ့ပါဝေယကတိုင်းနဲ့ရဒတ်အတိုင်းနဲ့ပြီတော့ဘုရားရှိတဲ့တာဝတိပြီးသွားတယ်တောရကံမှာလမ်းကြီးမှာဝါစုရက်ကပြည့်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့် အဲဘွာမချစ်မှုပ ਿਆ ရရှင်သားမှာတာဝတိံမှာဘွာဆိုဘွာကပ်မှုမရဘူးလံကြီးမှာရှိတယ်ပါတာကေတမြို့မှာပဲသူဝါဆိုရတယ်ဘွာဆိုကုနီမိတော့တဲ့အကြောင်းတာကေတမှာလံကြီးမှာဘွာဆိုတာကေတမြို့မှာဝါဆိုတယ်ဘွာဆိုပြီးတော့ဝါကျွတ်တကမှာ၃လလုံးလုံးမြတ်စွာဘုရားကိုတောင်းတပြီးတော့ဘုရားကိုဖူးရင်တဲ့စိတ်ဖြစ်ဘွာရင်၃လပတ်လုံးနေပြီးမှ အမှန်တော့ဗောရနာပြုဗောရနာပြုပြီးတော့ဗောရနာပြုတဲ့အခါဘွာကျွတဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားထိုင်မှာပွားမယ်ဆိုတဲ့၆နာကြံသေးတဲ့၆နာကြံသေးတဲ့တော်မူအဲ့ဒီဘုရားရှင်ကပွာကျွတော့ဗောရနာပြုပြီးတော့ဘုရားရှင်ကဘုရားဖု့သွားမယ်သာဝတိဘု့သွားမယ်ဆိုတော့အဲ့မိုးရိကမိုးရိကလိုပါရင်ဒါမိုးရီတွေရှုပ်ပွေတဲ့ကျေးသွားတယ်အတွက်ကြောင့်အဲ့မိုးရီတွေသွားရတဲ့အတွက်ငန်းတွေအစိုးသွေ့ပြီးတော့ငန်းတွေ สูวๆเด็กพยายามนาตาวงที่มายาวเด็กว่าจะมีสวักสดิงารด้วยกับสู้ๆเด็กจะจเมีสวัสดิการไอ้ย่านวัดดีกว่าอาจจะอยู่พิโรกระเทยจะอย่างงด่นขั้นคุณอยู่ได้ไปพระภิกษุทั้งสามสิบโรตีไม่ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ถือกรรมฐานปฏิบัติอยู่ในวัดป่าอยู่พอสมควรก็ปรารถนาที่จะมาทบทวนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เดินทางมาจากเมือง ปาวยกะของไทยจะเป็นปาเถยะขอบพระาจะเป็นปาวยะกะเมืองน,นี้ก็อยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีอยู่พอสมควรเดินทางจากกรุงปาวยะจากเมืองปาวยะหรือปาเถยะของไทยปาเถยะกะของไทยนั่นแหละมาสู่กรุงสาวัตถีมาก็ยังไม่ถึงที่จะมาฟ้อองค์ปสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาถึงเมืองสาเกตะที่เมืองสาเกตนะก่อนที่จะถึงกรุงสาวัตถีก็ห่างก,กันประมาณ6กโยชน์ นะก็เลยได็กเข้าจำพรรษาอยู่ที่เนะมืองสาเกตาก่อนไปกรุงสาวัตถีเมื่อจำพรรษาแล้วกวรนา,าเสร็จสตว์เรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางเพื่อมานะเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ในระหว่างทางการฝนยังไม่หมดัมนก็เดินทางมาในขณะที่ฝนยังไม่หมดดีนั่นแหละก็เปียกฝนนะเมื่อจีวรที่มีแค่สามพื้นเปียกฝนแล้วก็ดูสภาพเลยผมไม่มีภาพเปลี่ยนนั่นเอง เมื่อไม่มีผ้าพเปลี่ยนเดินตาฝนมานาก็เรียกว่าฝนเปียกไม่มีผ้าพเปลี่ยนดูในสภาพที่น่าสงสารนะเพราะนั้นอ,องค์พรมาสัมสัมพรธเจ้าเมื่อพระพิสุทธิ์สามสิบรูปเหล่านี้มาถึงพระองค์ก็ถามสารทุกสุขบีบแล้วก็เห็นการเดินทางของพระพิสุทธิ์ทั้งสารูปนี้มีผ้าที่เปียกน้าฝนเปื้อนโคลสารพัดพระองค์ก็ปรารถเหตุน,นี้แล้วก็เลยอนุญ,ญาตให้รับผ้ากระถินตั้งแต่ปัจจ้นเป็นต้นป่าเป็นต้นมา သော့တဲ့သောယဟန္တော်ဗဒဝိညာဉ်တော်တုံးကျိတော်အကြောင်းပြုပြီးတော့ပြဋ္ဌိန်းပြထားလို့မြတ်စွာဘုရားဖွင့်ပြတဲ့တိုင်ဒီကုသင်နိုင်ငံနဲ့၄ကုံတော်ဥပဒကဥပပတ္တိကမြေနန်နိုင်ငံနဲ့၄ကုံတော်ဥပပတ္တိကသဝရိယနိုင်ငံနဲ့၄ဇကုံတော်ဥပပတ္တိကအပေါင်းတို့ကဒီကုကမဟာတမရတိတစိရိယအကြောင်းတိုင်နေနေကြတော့ဘောဆိုဘာကတ်ကုံတော်ယဟန္တော်တို့အားမြတ်စွာဘုရားဖွင့်ပြတဲ့အခါ ပထမတင်ငန်းတရားတင်ငန်းကို၃ဆကပွဲပေါ်တော့အလူမောဒနာတရားဖြစ်ဖြစ်အလူမောဒနာဝမ်းပျောက်ပြဝမ်းပျောက်ဖျားဖုံးကြည့်တဲ့တိုင်ဝမ်းမြဝမ်းသာကြည့်ရပြီအဲ့ယူပန်းတဲ့အခါမှာလေမြတ်စွာဘုရားဒက္ခိဏဝိပင်္ဂဒုက္ကံမှာအလူကံပုပ္ပိုလ်၃၄မျိုးပုဂ္ဂလိကဒါနဆိုတဲ့စက်ပုဂ္ဂလိကဒါနဖြင့်ပုဂ္ဂိုလ်၁၆မျိုးမြတ်စွာဘုရားဟောထားပါလေအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဆက်ပြီးပုဂ္ဂလိကဒါန၁၆မျိုးကိုလည်းပြောပါမယ် ก็จากปารกพัทธวคีพัทธวัคคีสามสิบรูปนะฮะได้เป็นต้นบัญญัตินะที่ให้มีการอนุญาตให้รับผ้าพระกถินได้วันนี้ก็มีอุบาสกปสิกาทั้งชาวไทยชาวเวียดนามจาวพม่าชาวกัมพูชาได้น้อมผ้ากถินมาถวายยังวัดมหาธรรมรัตคิตาเจดีย์แห่งนี้แล้วก็หลังจากนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะแสดงถึงบุคคลผู้ที่จะรับรับผ้ากรถิน ที่ับวก็ถูกทานเนี่ยมีบุคคลทั้งหมด14บุคคลด้วยกันจะมีบุคคลใดบ้างนนะที่สมควรรับผ้าเหล่านี้เพื่อให้อานิสงส์ของทานนั้นมีผลมากมีอานิสงส์มากท่านก็จะได้กล่าวถึงบุคคลผู้สนมะควรรับผ้าที่เรียกว่าทักกินยะบุคคลเป็นลำดับสืบต่อไป နံပါတ်၁ကမြတ်စွာဘုရားနမတိကဆောဖရားကနမတိကမြတ်စွာဘုရားကနမတိကပြိဿကဘုရားနမ၃ကယဟန္တာ၄နမ၄ကယဟန္တာဖြစ်အောင်ကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၄နံပါတ်၅ကအနာဂံပုဂ္ဂိုလ်နမဆဗ္ဗအနာဂံဖြစ်အောင်ကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နမ၆ကဒါနာကံပုဂ္ဂိုလ်နမ၇ကဒါဒကံဖြစ်အောင်ကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နမ၈ကသောဒတ်ပေါင်းပုဂ္ဂိုလ်နမ တဆေကတောတဗံပြအမျိုးပုတ်တဲ့ပြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နံပါတ်27ကသဒ္ဒနာဗ္ဗမဉာဏ်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲနပ္ပိကလျာဏပုမှုစေတိလဝတ္တပုဂ္ဂိုလ်ဒုတိလပုဂ္ဂိုလ်နံပါတ်26ကတော့တရိษံလို့ပုတ်လိကဒါနအပြည့်ပုဂ္ဂိုလ်26ခုမြတ်စွာဘုရားဟောထားပါတယ်ဘုက္ခိုလ်ကြီးကလက်ခံ กมีทั้งหมด14บุคคลสูงสุดก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารองลงมาก็พระปัเจกพพุทธเจ้ารองลงมาก็พระอรหันต์รองลงมาก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์รองลงมาก็คือพระอนาคามีรองลงมาก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอนาคามีรองลงมาก็พระสกัดธาคามีรองลงมาก็ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระสกัดธาคามีรองลงมาก็พระโสดาบันรองลงมาก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันรองลงมาก็คือ ในนอกศาสนาก็คือบุคคลชาณะาทีบุคคลผุดบุคคลผู้ได้ที่ได้ฌานรองลงมาก็คือปุถุชนที่เป็นศีลวันตะบุคคลบุคคลผู้มีศีลนะฮรองลงมาก็ทุตศีลากบุคคลสุดท้ายสุดก็คือแม่แต่สาธิฌานก็สมควรรับทานซึ่งเป็นปุคลิกทานทานที่ถวายแก่บุคคลตามลำดับทั้งหมดทั้งมวลมี1 4บุคคลด้วยกัน ပုဂ္ဂလိကဒါနမှာအယုံဆုံးကတရိစ္ဆံပဲတရိစ္ဆံလိုရေဘွားပအရာပြအကျိုးပေးတယ်တရိစ္ဆံနဲ့ဒုတိယလူလိုအထွေနဲ့ဘဝအောင်သူ့တွေ့တယ်ဒုတိယနဲ့သီလဝန္တာပုထုဇဉ်သီလဝန္တာပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့ဘဝဘဝဘဝအသိန်းတော့ဖြစ်အောင်အဆင့်ဆင့်ဆယ်ပြည့်ဆန်သားဆယ်အဆင့်ကအဆင့်ကပုဂ္ဂိုလ်ပဲပြီးတော့သာသနာပမမဖြစ်တဲ့ကြံကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရင်းအနာတ္တံဘက်တော်တော့ပန်းဖြစ်အောင်ပြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့အဲ့ကြတော့အတင်ချေးရအပပေရဖြစ်အောင် အခြေအတွက်ပုံအတင်ရှိရပြိပိရတာမြတ်စွာသောတောထဘန်ကျက်တော်တာပြီးတော့အရိယပုဂ္ဂိုလ်တွေတွေ့ရတဲ့ကြတာပြီးတော့အကျိုးများတယ်ဒါကြောင့်မို့တိလဝရင်ရှိတဲ့ပုံပေါ်နဲ့တိလမရှိတဲ့ပုံပေါ်တွေ့ရတယ်လေအဆင့်သာအဆင့်သာအကျိုးကြီးတယ်ဘုရားတွေ့ရတာပုလိကတာဒါဒါတမ်းတော်ကဘုရားတွေ့ရတာအကောင်းဆုံးပါပဲเนาะဒါကြောင့်မို့ဝီစေယတန်တန်စီသစ်ပြုလှူတတ်ဖို့တွေ့ရတယ်သင်္ကတော့ရဲဆက်တဲ့အနိสงค์ ต่ำสุดก็คือสติรชฉานนะเราให้ทานกับสัติรชฉานซึ่งเป็นปุคลิกกระทานนั้นอย่างน้อยๆก็ได้อานิสงส์ตั้งหนึ่งร้อยชาติแต่ถ้าให้กับคนที่ทุศีลล่ะคนไม่มีศีลเลยคนเร็วๆคนหนึ่งเนี่ยก็ได้อานิสงส์ตั้งพันชาติถ้าให้กับคนดีมีศีลล่ะนะก็ได้อานิสงส์เป็นแสนชาตินะหรือสูงกว่านั้นถ้าให้กับผู้ที่ได้ฌานฌานราพีบุคคล ก็เรียกว่าได้อานิสง์เป็นอสงไขย์สูงกว่านั้นก็คือให้ทานแก่พระโสดาบันสูงกว่านั้นก็ให้ทานแก่พระสกทาคารมีสูงกว่านั้นก็ให้ทานแก่พระอรหันต์สูงกว่านั้นก็ให้ทานแก่พระปัจเจกพระุทธเจ้าสูงกว่านั้นก็เป็นการให้ทานถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคืออานิสงที่นับจานวนไม่ทวนเพราะนั้นก็คือตามสูตรเนี่ยแม้แต่เส็าสติวชานก็ยังเป็นผู้รับทานแล้วยังสมผลของทานได้อานิสง์เป็นตั้งร้อยชาติ เพราะนั้นก็คือนั่นกคือเป็นการแสดงลำดับของบุคคลผู้ที่ควรที่จะถวายทานเพราะฉะนั้นก็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าวิจ,จยทานังสุขตัปสัสสถัทงทานที่บุคคลเลือกเฟ้นแล้วถวายก็คือจะถวายตรงไหนมีผลมากมีอานิสงส์มากกว่าก็ควรเลือกที่จะถวายที่บุคคลคนนั้นไปตามลำดับ ก็เป็นทางที่ใช้ปัญญารูปเว้นและก็ถวายนั่นเองเออดูได้แล้วไอ้วิสสปงลิกธรรณวิสิยะสีฤทธิ์ปิ๊ดดูโหลโหลเลยเนาะอลุกันปกโกวิสิยะอลุแห่งอรูปเวทุกโกปิ๊ดอลุกันปกโกเมษสารพะตะขิณวิภังค์รูปเวนาปุหมะอโจปิ๊ดิยะธรรณอโจไม่สิริธรรณเญญสออโจสิริธรรณแล้วเมษสารพะอธิมัณฑะได้ตะขิณวิภังค์3พะเมษสารพะว่าต่อไปเนี่ยเมษสารพะอไจสงธรรณก็တော့ နော်ကျောတိလာဝါတိလာဝန္ဒေသူတရာတိဓာဏံဓမ္မိယလတ္တဥပပတနာစိတ်တော်အဘိတ္တံကမ္မဗလာဩနာရံတံဝိဓာဏံအာမိတဓာဏံအကံအမျက်ဆုံးဓာဏကနံပါတ်1ကမိမိကတိလာရှိရမယ်အကျုပ်ကပုဂ္ဂိုလ်ကတိလာရှိရမယ်ဓမ္မိယလတ္တတရားသိပြရမယ်ပြီးတော့ကံကံကျို့အဲ့ဒီခုနဲ့ညီညွတ်တဲ့ ลูกดานหาก็มีอาเจียวบีบาร์เร็กลมีอาเจะยวเบียร์าเร็จอปีเรดดานหเพาก็อ๋อซีซีบีดอลลูน่าโคจูบาร์เร็เพราะฉะนั้นการที่จะให้ทานอุปสมมาสมพุทธเจ้าจึงตัดว่าเลือกเฟ้นแล้วให้ทานดีที่สุดก็คือเลือกเฟ้นที่ใครหลักผู้มีศีลศีลวัตตะบุคคลบุคคลเป็นผู้มีศีลมีศีลม,ม,มีกัลยาณธรรมถ้ามีศีลมีกัลยาณธรรมแล้ว เวลาเราให้ทานทานของเราก็จะส่งผลมากอันนี้ส่งมากนะครับเพราะนั้นก็คือ,อตามสุดนะผู้ที่จะเป็นผูคลิทานรับทานก็คือเน้นผู้มีศีลเป็นหลักนะเป็นทานที่อุปสมาสัพพุทธเจ้าสมสันเสริมคือนอกจากใช้ปัญญาในการที่จะถวายแล้วนะทานใดก็ตามที่เป็นทานที่พระองค์ทรงสันเสริมก็คืออยากตามให้กับผู้มีศีลถ้ามากกว่าผู้มีศีล กับผู้ที่ได้ฌานนอกกว่านั้นก็คือผู้เป็นรูปเป็นพระอริยบุคคลตามลําดับอรหุยกาลณะก็ได้อภิเษกปยัจจักรราตะอจุบปิเณทานโยวีตรากោวีตรากิตุตระณิธนานกัมมยตัตตะตุปปันนะสัจโจตันกามภลาอุลัลันตันเวทนานอามิตรธนะอก้องยงธานกาลดาฏากินิเตปุคคะราดากินิเตปุคคะติธรรมยตัต นะเยวะนะครัยังฮะนะบารติัวจู้เลยุกามาด่าทีแต่จู้แล้วไม่ใช่อาจารย์แล้วไม่ใช่แต่ต่อจอุงดานะครไอ้่งานะนในเนอ่งเอไปส่วนทานที่ดีที่สุดที่อสมาสมพุทเจ้าทรงแสดงก็คือการถวายทานในบุคคนผู้ปราชญ์กราคะผู้ปราชญ์โภะผู้ปราชญ์โมหะเป็นธรรมยัรัตถะเป็นทานที่เป็นธรรมนะเพราะถวายในผู้ที่หมดกิเลสแล้ว น่ะมันเป็นทางที่ดีที่สุดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะทรงรับส่งเสริมอะหรือว่ามศีเสดได้อะหรือไอ้เจ้าทังกิกะอยู่ป่ะทังกิกะทานะควรรู้ชื่อป่ะเนาะพยายามที่จะเวคุตังกาและเวคุณีตังกาพอพยายามที่จะตังกากว่าเหรอบอกอะล่ะนัมเบอร์1ตังกาแล้วป้ายยะยะหันตังกาฤเวคุณีตะเวคุตังกาตัตตกาเยอะตะคูเวคุณีตังกาตัตตตา1คุนัมเบอร์3ก็ เกนีตักนีเบมาตังกัะกูนะกนีตังเดกกมาเ่วเ่เาไอ้มาตังลเด็กเ่ไอ้มาีวิตตั้งกีอานะตั้งกีาทพนะมมุูได้หรอตั้งกี่อานะนะ้องคุหมากัตั้งกีารรพ์เราเมียาเแนมียสมุเมยาเียพกอัานี้ก็หลังจากที่เลือกทานแบบปกติกทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียกว่า ถ้าหาบุคคลพูดละกิเลสหมดกิเลสไม่ได้จะทำยังไงจะถวายทานอย่างไรให้มีผลมากมีนิสงมากพระองค์ก็แสดงสังิีกาธานะซึ่งสังิีกาธานะถวายทานแก่พระสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นฐานที่มีผลสูงสุดอนิสงส์สูงสุดหรือหลอกลงมาก็คือถวายทานแก่สงฆ์แล้วก็มีเฉพาะภิกษุสงฆ์แล้วก็เฉพาะภิกษุณีสงฆ์ แล้วก็หลังจากนั้น tinc, สงโดยที่ไม่จํากัดว่าเป็นพิกษุสงหรือภิกษุณีสงลก็ลดหลังตามลาดับมาเพราะฉะนั้น,นก็คือแม้แต่การถวายทานแด่พระสงฆ์ก็เช่นเดียวกันกนะ็คือสองที่เป็นทั้งอริยสงและสงที่เป็นสมุติสงสงที่ควรที่เป็นพิขุสงและสงที่เป็นพิกุณีสงเพราะนั้นก็คือทํามีโอกาสสูงสุดก็คือถวายทานแด่สงที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นทานที่มีผลสูงสุดมีอริสงสูงสุด yes so they let it, it to mi pido water me so that is possible no mi do to water me ka tamangana ko dai che de ko dai chote ko dai so sat sa ya ya lu pido ko khaya ko yiywe pido khaya atwet so pido tanga tanga ni ba de si thin pido khaya ko pu de khaya la alu pokan mo a cho mya so de tanga tangi dong koromide hi tanga we lu ba tanga tu yin ahin su ba pu si do bwe dadi man me sa lu อานาถุเอยงาพญาเนี่ยตุกี้ได้มีแล้วเมสสารเนี่ยหล่นจ๋าได้หนีรวยดอกบรมิโกตันนาโกก็ตุกได้อัจจุญญาฤาจะโกบ่เนาะว่าในสมัยพุทธกาลก็มีพระนามปชาบดีโคตมีนะเย็บกับจีวรเตรียมที่จะถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรบพุทธเจ้าเป็นเหตุแล้วอยากจะถวายผ้าที่ถวายผ้าตะยวนแก่พระองค์พระองค์ไม่รับผ้าตะยวนพระองค์ตรัสว่า ขอให้พระองค์ถวายแก่พระสงฆ์นะเมื่อถวายทางแก่พระสงฆ์แล้วก็ถือว่าพระองค์ก็อยู่ในจำนวนพระสงฆ์ด้วยทางน,นั้นก็จะมีผลมากมีอนิสงส์มากนะคือไม่เฉพาะไม่เฉพาะเจาะจงถวายพระองค์ขอให้เน้นไปที่พระสงฆ์เมืเม่อถวายพระสงฆ์พระองค์ก็อยู่ในสงฆ์นั่นแหละพราะนั้นก็ทําให้ทางของพระนางมีผลมากมีอนิสงส์มากพระองค์ให้รับทางโดยตรงโดยให้ถวายแก่พระสงฆนะ์นั่นก็เป็นตัวอย่างที่พระนางประชารดีโคตมี ต้องการจะถวายทานแด่พระองค์แต่พระองค์เห็นว่าถ้าถวายเฉพาะพระองค์นั้นผลออนิสงส์ก็ไม่ยิ่งใหญ่พระองค์ก็เลยให้ถวายทานแด่สงฆ์ซึ่งในคำว่าสงฆ์นั้นก็หมายถึงพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันข้าพเจเกขออวยารให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ในสังฆาฏิท่าน้ตหริยที่อได้ในนิงฆาฏ ปรมัตถววามะถาจะปรมัตถวาลวารณานุภังกาเยหันตังสารโรตอกะถิงยะตังสังสุระเนพะยาพะระตะทานิกะทานะระตะไทตะทะไกะทานะอายุตังตังสาระโกสุวิริกะอัญญะสงฆานะละผิดปาวะไปเนาะเมสัสพะคุญูดาเตกะถิงก็ระจังมุเตทะทินจุลลัพพิจโตตยะกะในสังมุนาภิเนติติอามะสัสพะกาลันทานะวะ တလအတွက်ကပူလူရတဲ့တန်က္ကဋာဏပါပဲ။နော်။ဒါကဘုရားကွန်ပြူတာတဲ့အတိုင်းအနုဇန္သမိပြေပြေဝတ္ထာဥ္ခန္ဓဗိဗလံဂတိဏအတ္တိတိတောဆိုတဲ့မြတ်စွာဘုရားကွန်ပြူတဲ့အချိန်မြတ်စွာဘုရားကွန်ပြူတဲ့အချိန်မြတ်စွာဘုရားလူတန်းထိုက်တဲ့တန်က္ကဋာဏကဗိဉာဏဓာဂာဓမ္မဋ္ထိတထိုင်းနိုင်ငံနဲ့ဓာဂာဓမ္မဋ္ထိကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံနဲ့ဓာဂာဓမ္မဋ္ထိကမြတ်စွာဘုရားညွှတ်တဲ့အချိန်ကတိဟိယာတင်ငံဆက်ကလူတန်းပေါ် အံဉ္ဇင်းအချင်းမှာပြအနုမောဒနာဘောနတာဂိကဒါနလေလူရပြတာဂိကတက္ကိန့်ခင်းတဲ့ယဟန္တော်တွေပါအကျိုး၅ပါးရပါတယ်လို့အနောမြတ်စွာပြစကပိတ်တန်တီလို့အနာမန္တသ ara အတ္တမသာရဟာရာယောဘောဒနာဘောဘောဘောဒနာကနဘောဒနာပြီတော့ရောပတ္တဆူရယောတ္တတတ်ထစုရုပ်ပါရောဆိုတဲ့မြတ်စွာဘုရားတိုက်ခါဘုတ်ကားဘာလားကျောမှာ ที่เจ้าแด้เนในกอย่านัดอุอายุอานีเดงามนยุบมีสัตว์ยคุู้ชาวบ้านเที่ยเกษหรขี้นุ่ย่าวิสยเนาะที่ห้าวากันเนี่ยย่านวัดีมายาเนาะเกษตรขี้นได้แต่ปกปิดเกษตรขี้นนุ่มวันเนี่ยอายเนี่ยยานัดก็ยต่อเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมสาธุชนบาสศกปัสกาชาวไทยชาวเวียดนามชาวมพูชาชาวพม่าได้ปาระเหตุจากนี้แล้วเราจะทำทานกุศลโดยเฉพาะ หากกระิตนนี้ถวายแก่พระสงฆ์ไม่ถวายแก่บุคคลถวายแก่พระสงฆ์เมื่อเป็นถวายแก่พระสงฆ์แล้วก็เป็นสังฆิกาธานะเมื่อเป็นสังฆิกาธานะโดยเฉพาะถวายแก่พระสงฆ์ที่อยู่จากพรรษาจนถึงวันเพ็ญเดือน12ในปีหนึ่งจะมีโอกาสเพียงเดือนเดียวในเดือนหนึ่งจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวณวัดแห่งหนึ่งณที่พระสงฆ์แห่งหนึ่งจะมีโอกาสทาอย่างนี้เพียงครั้งเดียวในหนึ่งปีเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน วย้ยภากระถินนาถานในครั้งนี้ก็นะตั้งจิตเป็นกุศลโดยเฉพาะกระถินทานนี้เป็นสัพพิกาฐานะเป็นฐานที่มีผลมากมีอนิสงฆ์มากนอกจากมีผลมากมีอนิสงฆ์มากแล้วอนิสงฆ์ของกระถินก็มีทั้ง5ประการสําหรับพระภิกษุสำหรับพ,พนะระภิกษุก็ดีสาหรับญาติโยมก็ดีตามคนต่างได้อนิสงฆ์ทั้ง5ประการนะซึ่งไม่เหมือนกันซึ่งของพระภิกษุนั้นนะอย่างเช่นนะฉันคณะโภชนะได้ไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ต้องบอกรา ก็เรียกว่าจะถันโภชนะที่เ่ยชื่อพัตหารได้ก็เรียกว่าเก็บผ้าไตจีวรที่เกิดในที่นั้นได้ตามต้องการเรียกว่าอานิสงส์กจินห้าประการเนี่ยพระสงฆ์ที่อยู่ในอาวาสแห่งนี้ก็ได้รับครบถ้วนสัญญาติจยนก็ได้อานิสงส์นประการของการถวายผ้าเช่นเดียวกันประฉานั้นก็เป็นทานที่มีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะเป็นสังฆิการทานนั่นเองที่นีกัมพูชาไทย ဒီနေ့တိုင်ကမတုကအောင်မြင်သွားတဲ့ကတိသင်္ကသက်တ္တဋ္ဌိတံပြီးဝမ်မြဝမ်သားနဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့နော်ဒါနရာမကတိဖျားသင်္ကသက်က္ကဋ္ဌိတံတဲ့ကုတုတုတွေရပါပြီအဲကုတုတုကအကြောင်းဒါနကုသားကားတဲ့ပစ္စည်းရဲ့အနှစ်ကိုထုတ်တတ်သွားပြီကုသားတဲ့ပစ္စည်းရဲ့အနှစ်ကဒါနအနုဘမိကဥစ္စာရပြီကိုမပိုင်းတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးရဲ့အနှစ်ကသီလအနုဘမိကဥစ္စာကိုမပိုင်းတဲ့အတ္တရဲ့အနှစ်က သမာတိအနုဂါမိကဥစ္စာနဲ့ပညာအနုဂါမိကဥစ္စာကိုပဲဥစ္စာဒါနသီလသမာတိပညာဆိုတဲ့အနုဂါမိကဥစ္စာကိုပဲဥစ္စာနေတိုင်းရှာပြီးတော့ဒါနသီလသမာတိပညာကုသိုလ်ပါရမီကုသိုလ်တွေနဲ့နိဗ္ဗာန်ဆွပြီးနိဗ္ဗာန်ကိုတာဆူပြီးတော့အဲ့လိုပါရမီကုသိုလ်တွေကိုထူထောင်ပြီးကြပြရရဲ့နော်အဓိကကပညာပါရမီအရေးကြီးပါတယ်နော်ဒါနပါရမီသီလပါရမီသမာတိပါရမီပညာပါရမီတို့ပါမီဆဲပါရှိပါတယ် ပါမိ सेवा အခြင်းအရာဒီလေးကိုပဲจำပါတယ်เนาะอนุตฺตมิกဥစ္စာนิเตนิเตယောญုဝမောဥစ္စာကฐာနอนุตฺตมิกဥစ္စာကိုสาသတ္တပိစီရအနစ်ကိုထုတ်ပါတိလอนุตฺตมิกဥစ္စာကုမ္ပไณဏခณะကိုကြည့်ရအနစ်ကအနစ်ကိုထုတ်ပါ ကောမဘန္တအသက်ရအနစ်ကသမာဓိနဲ့ပညာဆိုတဲ့အနှစ်ကိုရအောင်လုပ်ပါနဲ့အလုံးစုံတိုင်းလုံးတိုင်းကာနသီလသမာဓိပညာတွေကုသရတဲ့လုံတိုင်းလုံးတိုင်းနေထောင်ကိုတာပူပြီးတော့နေဝနာပောနနေဘနာပပတာဆိုတဲ့မြတ်စွာဘုရားညွန့်ကြတဲ့အချိန်နေဝနာပဋိသဘေခွေတန်တန်တပ်ပံသီလရထိတကိုပါဝနာပါဝေတသဆိုတဲ့မြတ်စွာဘုရားညွန့်ကြတဲ့အချိန်နေဘံကိုတာဆူပြီးတော့ပါရမီကုသဒီကကိုထူအောင်တိုင်းတဲ့သီတော်ကောင်းကြီးဖြစ်ကြပါလေနော် သူတော်ကောင်းတွေပါရမီပြည့်ပြီးတော့၄မန္တ္ထသစ္စာလေးပါးဒီက၄မန္တ္ထဝန်ထမ်းတဲ့သူတော်ကောင်းတွေဖြစ်ကြပါစေလို့လူတဲ့လိုအမှုမောရဏတရားဖြစ်ပြီးတဲ့သစ္စာလေးပါးနဲ့၄မန္တ္ထရကြမယ်သစ္စာတိ့ကိုရလွယ်ပညာပါရမီများများပြည့်ပြီးတော့ပညာပါရမီအဆုံးမှာသစ္စာလေးပါးဒီကမေပါကိုဝန်ထမ်းတဲ့သူတော်ကောင်းတွေဖြစ်ကြပါစေလို့အမှုမောရဏတရားဖြစ်ကြရဆုံးပါ့诶နော်အာသာတုတ္တာဘုတာဘုတာအ නි သတ်ကလည်းแนะนํา เราหาทรัพย์สมบัติมาทั้งปีนะทรัพย์สมบัตินี้ถ้าเราจากไปมันก็ไม่เป็นของเราทรัพย์สมบัติที่เราหามาด้วยความเหนื่อยยากลําบากจะให้เป็นทรัพย์สมบัติที่ติดตามตัวเราออกไปได้ก็คือเอาทาทางกุศลทางกุศลจะเป็นอนุกคามิกะกุศลอนุกามิกะกุศลนี้จะเป็นทรัพย์สมบัติที่ติดตามตัวเราไปเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเราจากโลกนี้ก็ตกเป็นของลูกของหลานของญาติของคนน,งนู้คนี้หรือไม่มีญาติก็ตกเป็นของแผ่นดินแต่ทรัพย์สมบัติที่เราเอาทําทานกุศลเป็นอนุคามิการกุศลติดตามตัวเราไปได้ทุกผู้ผู้ชายจนถึงพระนิพพานในส่วนร่างก,กายของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราตายมันก็สูญเปล่าแต่เราเอาอนุคามิการกุศลจากขันห้าของเราโดยเอาขันห้านี้สมาทานศีลรักษาศีล ศีลของเราที่เอาขันธ์ขันธ์หน้าเนี่ยสมาทานแล้วรักษาแล้วนะศีลกุศลนั้นก็จะเป็นอนุทามิกะกุศลทรงผลในขันธ์หน้าใหม่ที่ดียิ่งขึ้นไปนะส่วนชีวิตของเรานั้นจากโรคนี้ไปแล้วแต่ชีวิตก็ไม่มีค่าอะไรแต่ชีวิตของเรานั้นเอาศีลเอาสมาธิและปัญญานะไว้ในชีวิตชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่ นะทำสมาธิจเจริญวิปัสสนาปัญญาสมาธิและวิปัสสนาปัญญานะั่นแหละจะเป็นอนุกามิกับกุศลส่งผลให้ชีวิตไปสู่เป้าหมายที่สูงสุดคือพนนะนิพพานพั้นเมื่อทำทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลแล้วสูงสุดทุกครั้งที่ทำทานกุศลก็ดีศีลกุศลก็ดีภาวนากุศลก็ดีให้ตั้งจิตว่า ขอทานกุศลนี้ขอศีลกุศลนี้ขอภาวนากุศลนี้จงเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานด้วยเถิดก็เรียกว่าทั้งทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึงพระนิพพานโดยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนําว่าจะทําทานกุศลหรือศีลกุศลภาวนากุศลใดก็ตามขอให้ตั้งเป้าหมายสูงสุดคือจงเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานการจะเข้าถึงพระนิพพานนั้นก็ต้องมีปัญญารู้แจ้งแทงตรอนอริยสัจทั้งสี่ด้วยสัจญาณกิจญาณกตญาณตามลําดับ เมื่อไปถึงจุดตรงนั้นแล้วการรู้แจ้งแทนตลอดเกิดขึ้นแล้วการเข้าถึงนิพพานตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ก็จะสําเร็จสมความปรารถนาเพรา,นาพระนั้นวันนี้การแสดงทรรอนุโมทนากถา,าเพื่อให้เกิดปีติโสมนัสในทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลที่พวกเราทั้งหลายได้ทําไว้แล้วในวันนี้ ก่อให้เจ้าภาพที่เป็นคนไทยก็ดีคนเวียดนามก็ดีคนพมิญก็ดีคนพม่าก็ดีที่มาร่วมทําทานกุศลจีนกุศลภาวนากุศลในวันนี้จงมีปีติในกุศลของตนยิ่งยิ่งขึ้นไปตราบจนถึงซึ่งพระนิพพานเถิด